อ้าวโดนแล้วครับหนึ่งตัวครับ มองหลุด มันดึงเข่าแจ้แล้ว เออเนี่ยโดนแล้วหนึ่งตัวครับ โอ้เดี๋ยวกลางไม้กลางไม้ เอาตัวนี้ก่อนโอ้โห มาแล้ว นี่ครับโอ้โห
เก็บมาอีกเก็บมาจังกลางมาเก็บมา
โอ้โหสองตัวสาม พอพอแล้ว
สมองว่างรุดขาเลยเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
สมองว่าง
โอ้โหสามตัว
อะไรสดหอม ฟังเล่าอีกแล้ว
อืม
หอดโซ่เวียนอีกแล้ว
พอสี่ตัวครับวันนี้
เอียงต้องเคยเห็นบนซ้ำเนี่ย เอา เอาอาจารย์เรียนนะขอ เบ้าละสิว่าคุยเบ้าละสิว่าคุยโอ้ย
โอ้โหแน่นอนนะสายนี้แน่นอนจริง
ไฟเบา
อันนี้คือปลาเลี้ยงมาเนี่ย
วันนี้ปลาเลี้ยงปลาปล่อย
ปลาปล่อย
ปล่อยธรรมชาติโคตรจะได้จานนี่